นี่คือเครื่องหม้อกวน ใช้กวนไส้สังขยา ขนมเปียกปูน ลอดช่อง และอื่นๆ ที่ไม่ต้องการใช้ความเหนียวมาก โดยเครื่องหม้อกวนนี้มีหลายขนาด มีตั้งแต่ขนาดหม้อเบอร์ 32 34 36 38 40 45 50 55 และเบอร์ 60 และในคลิปนี้เป็นขนาดหม้อเบอร์ 40 ค่ะ โดยหม้อเบอร์ 32 กวนได้ประมาณ 7-11 ลิตร หม้อเบอร์ 34 กวนได้ประมาณ 14 ลิตร หม้อเบอร์ 36 กวนได้ประมาณ 16 ลิตร หม้อเบอร์ 38 กวนได้ประมาณ 22 ลิตร หม้อเบอร์ 40 กวนได้ประมาณ 25 ลิตร หม้อเบอร์ 45 กวนได้ประมาณ 36 ลิตร หม้อเบอร์ 50 กวนได้ประมาณ 53 ลิตร หม้อเบอร์ 55 กวนได้ประมาณ 66 ลิตร และหม้อเบอร์ 60 กวนได้ประมาณ 72 ลิตร ปริมาณความจุของแต่ละขนาดหม้อตามที่ได้แจ้งนั้น ควรใส่ให้มีพื้นที่เหลือไม่ให้เต็มหม้อ โครงสร้างเป็นเหล็กพ่นเคลือบสีกันสนิม แข็งแรง ใช้งานสะดวก ประหยัดเวลาในการทำงาน โดยหม้อจะเป็นหม้ออลูมิเนียม และไม้พายทำจากไม้เนื้อแข็ง ข้อดีของการใช้ไม้คือ หม้อจะไม่สึกง่าย และไม้สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายไม้ทั่วไป โดยเครื่องหม้อกวนเบอร์ 40 นี้ใช้มอเตอร์ 1/3 แรงม้า ข้างใต้หม้อสามารถใส่เตาแก๊สเพื่อให้ความร้อนขณะกวน โดยเตาแก๊สเป็นอุปกรณ์เสริม หากลูกค้ายังไม่มีสามารถสั่งซื้อเพิ่มได้ โดยเครื่องหม้อกวนเบอร์ 40 นี้มีโครงสร้างกว้างยาวสูงที่ กว้าง 59 เซนติเมตร ยาว 50 เซนติเมตร และสูง 110 เซนติเมตร น้ำหนักเครื่องอยู่ที่ 50 กิโลกรัม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร 0658236451 รับชมสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ www.bromjakkol.com สั่งซื้อเก็บเงินปลายทางได้ที่ Line Official Account @brmjk ย้ำ @brmjk มีแอดนำหน้า หรือสอบถามภายในแชท บรมจักรกล ส่งจริง ส่งด่วน มั่นใจ ทั่วไทย ทั่วโลก